ค่ะ ช่วงที่สองของรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ เรากำลังพูดคุยอยู่กับนักขายเงินล้านนะคะ คุณสำราญศรีวรภัทรค่ะ เมื่อสักครู่เราคุยกันไปแล้ว
ครับ
สองปีหนี้เกลี้ยง
ครับ
ปีที่สามมีแต่ความร่ำรวยแล้วกับปีที่สี่
จริงๆจริงๆผมเอ่อผมต้องต้องหาเงินแสนหนึ่งไปคืนธนาคารในหกเดือน
อะไรล่ะคุณ
โจทย์ผมเนี่ยเป็นอย่างนั้นตอนผมเริ่มต้นทำไอยรา
อ๋อ ก็คือวางโจทย์ไว้เลย
ไม่ธนาคารวางให้ครับ <laughs> ว่าคุณต้องมีเงินหนึ่งแสนบาทมาจ่ายไม่งั้นยึดบ้านนะครับผมก็เลยต้องโอ้โหวิ่งงานแบบไม่ต้องคิดอะพี่ก็
คุณคะ
ทำทำแบบคือขึ้น
คุณก็น่าสงสารนะ
<laughs> ก็มีโจทย์แบบนี้ผมว่าเอ้างั้นก็แก้โจทย์กันอ่าเราก็มานั่งมานั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะมานั่งเอ่อตีโพตีพายอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมฮะ
เออ เออ มันไม่ได้อืม
ผมก็รีบลุกให้มันเร็วๆแล้วก็รีบทำเสีย
อืม ของคุณนี่ต้องรถไฟฟ้า
ฮะ
อืม เพราะว่ารถไฟธรรมดาไปไม่ได้ละ
<laughs> วิเจนใช่ไหมประมาณผมก็ก้มหน้าก้มตาทำไปนะผมไม่รู้เลยว่าผมรับหนึ่งแสนบาทตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม อ๋อ
ใช่พอมานั่งเปิดดูอีกทีคือผมรับหนึ่งแสนบาทตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดวันแรกอ่ะ
ก็คือ จริงเหรอ
ใช่
แสดงว่าวิ่งแข่งกับเวลาจนแบบขาอุตลุดเลยนะ
โอ้พี่ทำแบบนี้ตายเลย คือ
<laughs> หลอดสุดท้ายแล้วโดนยึดบ้านไงคุณ
ใช่เพราะเราก็กลัวอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวคือพ่อแม่เราอยู่แกหกสิบแล้วผมไปอยู่อพาร์ตเมนต์ได้แต่คนแก่สองคนไปอยู่อพาร์ตเมนต์ได้ไงพี่
อืม อ๋อ จริงๆแล้วพูดเล่นนะคะ คุณผู้ชมเขาทำงานเนี่ยทำงานหนักไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะมานั่งรวยได้เลย
ใช่
เราก็ต้องต่อสู้บากบั่น
ก็ผ่านการผ่านการต้องทำแล้วก็
ใช่ค่ะ
หนึ่งเอ่อเจ็ดเดือนผมก็รับไปล้านหนึ่งปัจจุบันเนี่ยสามปีเก้าเดือนผมรับไปยี่สิบล้านแล้วพี่เจน
อืม อืม เยอะมาก
คือสำหรับผมผมคือยี่สิบล้าน
ๆยังเก็บเงินได้ไหม
ฮะเก็บได้ไง
<laughs> สงสัย
ได้ แต่ว่ามันจะไปเก็บเป็นเงินสดไม่ได้เก็บเป็นทองบ้างเก็บเป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยเก็บเป็นหุ้นเป็นอะไร
อ๋อเหรอคุณฝากที่ไหนดิฉันตามไปฝากด้วย
<laughs> มีหลายแบงค์ฮะ
<laughs> เออก็คือเหมือนกับว่าเราก็ให้รางวัลชีวิตตัวเองด้วย
คือผมเก็บเป็นเงินสดไม่อยู่ผมต้องเก็บเป็นอย่างอื่นพี่เจน
อืม คุณถ้าเกิดไม่มีไอไอยราคุณไปอยู่ที่ไหน
ผมนึกไม่ออกกันนะพี่ตอนนั้นนะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ
อืมเราคิดไหมว่ามาอยู่ไอยราแล้วจะเร็วขนาดนี้
มัน
กับความร่ำรวยที่สัมผัส
ก็ เบื้องต้นน่ะเราเราเราไม่รู้ว่ารถคันนี้แรงมาก
อืม
แค่เรามีใจเราก็เหยียบเลย
อืม
แต่ปรากฏว่ามันเป็นรถ
เกินร้อยแปดสิบ
คือถ้าเทียบนะฮะคือเขาเป็นรถยนต์ที่ประกอบเสร็จแล้วอะพี่สมรรถนะสูง
พอเช่
อืมแล้วเราเรามีใจใจเราถึง
อืม อืม อืม
นะรถยนต์เราได้ผมว่าเราก็ทำความเร็วได้
อืม อืม
แต่บางที่เนี่ยคือผมมีใจใจผมก็ถึงเหมือนกันแต่เครื่องไม่ได้รถไม่ได้
อืม อืม ก็คือความต่าง
ใช่ครับ
ที่สัมผัสกลายเป็นว่าเราได้ทุกอย่างที่นี่มีคำตอบ
ใช่ ใช่ครับคือที่เนี่ยเสร็จแล้ว
คำว่าเสร็จแล้วนี่คือมีพร้อมทุกอย่างนะ
ต้องคือเสร็จตั้งแต่วิสัยทัศน์ของของเจ้าของแล้วฮะ
อืม คุณต้องคุยให้จบสิ <laughs> เดี๋ยวอยู่ดีๆเสร็จแล้วเดี๋ยว
มี
คุณผู้ชมสงสัย
เจ้าของเนี่ยสำคัญมากนะพี่คือถ้าเกิดว่าเจ้าของเนี่ยเขาเขาไม่ไม่ไม่มีความเข้าใจเรื่องขายตรงไม่มีประสบการณ์ไม่มีความชำนาญการไม่มีอะไรเลยไม่มีคุณธรรม
เออ ค่ะ อืม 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 มันก็ไปยาก
คือโอ้โหพี่ ไม่ได้เลย
อืม
ทุกธุรกิจเลยแล้วแล้วนี่ไม่ใช่แค่เฉพาะธุรกิจเครือข่ายนะพี่ธุรกิจอื่นก็เป็นอย่างนี้
ใช่ ค่ะ อืม
แต่ที่นี่เนี่ยนะครับบอสเนี่ยดร.กัมปนาทแกเข้าใจ
อืม
แล้วแกอยู่ตั้งแต่การเป็นนักธุรกิจจนกระทั่งแกมาเปิดบริษัทถูกไหมครับแล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับมีส่วนในการเรื่องของการร่างระบบการศึกษานะครับเรื่องของการอะไรก็แล้วแต่ในวงการเราเนี่ยนะครับซึ่งก็เรียกว่ามีความสามารถด้านนี้สูงเป็นตัวจริงในวงการ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม อืมเหมือน
ผมมาโชคดีพ
อือี่ฮึ
เจนที่ผมเจอทั้งคนดีและเป็นคนเก่งในคนคนเดียวกัน
อยู่ในอยู่ในสภาพของผู้ประกอบการด้วยอยู่
ใช่ บางคนเก่งมากเลยแต่ไม่ดีบางคนดีมากเลยแต่ไม่เก่ง
ค่ะ อืม ไม่เก่งอีก
ถูกต้องครับ
อยู่ในสถานะค่ะแม้มีสภาพด้วย <laughs> มีอยู่ในสถานะผู้ประกอบการแล้วก็เป็นนักธุรกิจมาก่อน
<laughs> ใช่
กลายเป็นว่าเขา merge ได้ครบแล้วก็มีความเก่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
บวกวิสัยทัศน์ที่ดี
ใช่
อ่า ระบบ training
โอ้พี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพร้อมมาก
สุดยอด อืม
ยิ่งยิ่งมีท่านอาจารย์ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิด้วยนะครับท่านก็เป็นเป็นหนึ่งในตองอูเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นที่ไอยรา แพลนเน็ตเนี่ยนะครับคือความสำเร็จของเราเนี่ยไม่ได้เกิดจากขึ้นจากที่เรามีแม่ทีมแล้วเรามาเปลี่ยนเสื้อใหม่ไม่ใช่
อือฮึ อืม
แต่เป็นการสร้างคนใหม่นะครับที่ไม่เคยสำเร็จในขายตรงนะครับพี่เจนเกินครึ่งของมนุษย์เงินล้านเราไม่เคยทำขายตรงมาก่อน
อืม อืม อ๋อนี่คือมีคนใหม่เยอะมาก
เยอะพี่
อ่า
อย่างผมเนี่ยคือผมอาจจะเคยทำแต่ผมไม่เคยสำเร็จ
ดิฉันสัมภาษณ์หลายๆคนโดยเฉพาะพี่ปิ่นคนใหม่อ่ะ
ครับ
พี่ปิ่นบอกว่าง่าย ดิฉันก็ถามต่อไม่ได้แล้ว <laughs> ก็เพราะเขามีความรู้สึกว่าทำแล้วง่าย
<laughs>
เพราะคนใหม่เขามาเข้าขายตรงหลายคนเขาเขาเบื่อนะ
ครับ
เขาหนีนะ นี่แต่กลายเป็นทุกอย่างมันง่ายไปหมด
องค์ประกอบเนี่ยสำคัญมากครับพี่ปิ่นมันเหมือนการเลือกเลือกหุ้นสักตัวหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมครับ
อืม
คือการที่เราการที่เราจะต้องเลือกหุ้นสักตัวหนึ่งที่จะเรียกว่าเข้าไปเทรดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีมีองค์ประกอบที่ครบนะครับในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับเจ้าของเป็นคนกำหนดทุกอย่างหมดเลย
อืม อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับจนกระทั่งเรื่องของสินค้าเรื่องของแผนที่จะต้องจ่ายยังไงเลือกจ่ายแบบไหนระยะสั้นระยะยาวนะครับเรื่องของระบบการฝึกอบรมเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเรื่องการสร้างแบรนด์
อือฮึ ค่ะ อืม
นะฮะ
ก็คือครบ
ทั้งหมดอะพี่มันเป็นมันเป็นมันต้องเคลื่อนทั้งองค์คาพยพไม่ใช่แค่เฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่ง
อืม เป็น อือฮึ
และทุกๆเรื่องเนี่ยมันจะต้องทำไปพร้อมๆกันยิ่งเป็นเรื่องวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันต้องเริ่มแต่วันแรก
อืม
นะมันจะมาตบทีหลังไม่ได้อะไรไม่ได้
เพราะว่าครอบครัวต้องอยู่ภายใต้ความอบอุ่น
ต้อง
ของจริงด้วยนะ เพราะว่าอยู่กับคนมหาชนไง
ฮะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นระยะสั้นเรื่องพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเลย
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดบริษัทคิดระยะยาวนะครับเขาจะต้องซีเรียสและต้องละเมียดกับเรื่องพวกนี้
ค่ะ คุณดิฉันให้ไอยราเป็นอย่างนี้ได้ไหม ปีนี้เป็นปีของทองคำ ปีหน้าทองคำขาว
ฮะ
อืม
<laughs> ครับพี่
รวยยิ่งกว่าไง
ครับพี่
อืม เพราะถือว่าปีนี้ก็เยอะมาก
ปีหน้าเราถือว่าเป็นขอบฟ้าใหม่ไอยรา
อืม
นี่มีคนหลายคนถามผมกันทีมงานถามว่าเออพี่หยินพี่หยินรับเดือนเป็นล้านแล้วอะอย่างเงี้ย
อืม
จะหย่อนหย่อนนะพี่พี่เจนสมมติว่าบางเดือนไม่ถึงไม่ถึงล้านเนี่ยสี่ห้าแสนมี
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถามว่าแล้วผมผมทำต่อไปเนี่ยเพื่ออะไรนะทุกวันนี้ผมเองผมได้ถูกเลือกตั้งเข้ามาให้อยู่ในส่วนของสโมสรเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืมเข้าใจ
งานของสโมสรก็จะเป็นงานที่เราก็ต้องเพิ่มปริมาณของ ตัวมนุษย์เงินล้านขึ้นมา
ก็คือประธานสโมสรมนุษย์เงินล้านเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีบทบาทแล้วก็ต้องสร้าง
ใช่ครับ ครับ
เงินล้านขึ้นมาให้เยอะที่สุด
ใช่ ใช่
วันนี้กี่คนละ
ปัจจุบันเนี่ยสามสิบอ่าสามสิบหกรหัส
สามสิบหก รหัสคือสามสิบหก
ครับ
คน
ใช่ฮะ
แล้วเรามียังไงในฐานะประธานเราวางนโยบายหรือว่าขอบเขตงานยังไง
เอ่อในเบื้องต้นเรามีเรื่องหนึ่งที่เราทำเป็น one system นะครับ one system เนี่ยคือเป็นระบบเดียวกันทุกทีมทำเหมือนกันหมดเลย
อืม อือฮึ อืมอืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ความร่วมมือของมนุษย์เงินล้าน
อืม
ที่อยู่ในฟลอร์นะครับแล้วก็ร่วมกับทางบริษัทที่จะขับเคลื่อนเนี่ยฮะระบบไปพร้อมๆกัน
อืม อืม อืม
ไม่งั้นจะกลายว่าทีมนี้ทำแบบหนึ่งทีมนู้นทำแบบหนึ่งทีมนั้นทำแบบหนึ่ง
อืมอืมอืม
มันก็เลยจะทำให้เกิดความไม่เป็น unity
อืม
นะครับซึ่งทำให้เอ่อเรียกว่าการที่เคลื่อนไปข้างหน้านะครับรวมกันยิ่งใหญ่แยกกันยิ่งเหนื่อย
อืมถูกต้องเพราะว่าขายตรงมันอยู่กับคนหมู่มาก
แล้วเราเราเองเราก็เราก็อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราทำอะไรร่วมกัน
อืม อืม
นะการเป็น one system การเป็น one team การเป็นเอ่อเรียกว่ามีวิสัยทัศน์เดียวกัน
อืม
นะครับการเคลื่อนพลังไปข้างหน้าด้วยกันพร้อมๆกันเนี่ยมันมีพลังมากครับเจน
อืม นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้ทั้งหมดแล้วก็สำเร็จแล้ว
ใช่ เพราะเราเองเราก็ต้องช่วยกันเอ่อ create ทำกิจกรรมขึ้นมา
อืม
สร้างเครื่องมือขึ้นมานะครับ
มีอะไรบ้างกิจกรรมในสโมสรมนุษย์เงินล้าน
ก็จะมีเรื่องของตั้งแต่หลักสูตรเบื้องต้นพื้นฐานนะครับหลักสูตรที่ช่วยคนใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นการเซตเรื่องของ
อืม อือฮึ อืม
center
อืม
นะครับพี่เจนจะเห็นว่าที่ไอยราเนี่ย center นะครับเป็นระบบเดียวกันหมดเลย
อือฮึ อืม
ไม่สนใจว่าทีมใครทีมใครเพราะฉะนั้น center เนี่ยนะครับทีมไหนทีมงานที่ไหนเข้าก็ได้
อืม ดิฉันก็เห็นคุณไปรวมอยู่ที่เดียวกันหมดอ่ะ
ใช่ครับ
ดิฉันก็อยากเป็นในมนุษย์เงินล้านหนึ่งในนั้นแล้วนะ
เพราะเราเราก็เข้าใจว่าคือคือในหลายครั้งเนี่ยผู้ที่แนะนำของนักธุรกิจบางท่านเขาก็เลิกทำหรือเขาไม่ได้ทำ
ค่ะ อืม อืม อืมฮึ
นะแต่บางคนก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นลูกกำพร้าครับ
อืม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 
แล้วเขาจะไปไหนถูกไหมครับ ก็ต้องมีระบบพี่เลี้ยงนะครับ
ก็ไปด้วยกัน
ก็ต้องมีระบบ center ขึ้นมานะก็ต้องมี
อืม
Academy เราเราก็โชคดีที่ไอยราทำ Academy เอง
มีโรงเรียนสอน
ทำโรงเรียนสอนธุรกิจเอง
อือฮึ
ซึ่งนั่นหมายความว่าคือท่านประธานเราก็ไม่ได้อยู่ในส่วนของของการบริหารอย่างเดียวแล้ว
อืมอืม
ก็เป็นอยู่ในฐานะครูบาอาจารย์ด้วย
อ
ซึ่งในฐานะที่คนมีความรู้ก็เหมือนกับได้ถ่ายทอดเรื่องนี้ลงไป
ื ม อือฮึ ผู้ประสาทวิชาให้กับวิชาให้กับเรานะคะนี่ก็คือหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเจอแล้ววันนี้อ่าในในฐานะประธานสโมสรเนี่ยอยากจะสร้างอะไรให้กับไอยราอีกบ้าง
ใช่ครับ ใช่ ต้อง การทำธุรกิจเครือข่ายเราคุยกันว่าสิ่งที่ต้องทำคือไม่ใช่
อืม
active อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ทำงานทำงานทำงานขายไปขายไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนเดี๋ยวเดี๋ยวขายเดี๋ยวหาคนเดี๋ยวเดี๋ยวขายแล้วมันก็ไม่เสร็จพี่ฮะ
อืมอือฮึ อืม อืมมันมันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้อืม
ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องทำระบบขึ้นมาสักหนึ่งระบบ
อือฮึ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่อยู่ระบบยังรันต่อได้
อืม
นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราเองนะครับเรียกว่าต้องการมีรายได้แบบ passive ก็คือหยุดทำแล้วมีรายได้นั่นเมื่อนี่เป็น concept เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเดินไปถึงจุดนั้นให้ได้
อืม อ
เพราะสิ่งที่เราต้องทำแล้วมันเป็น
ืม
key ของมันก็คือตัวระบบที่จะใช้ขับเคลื่อน
อืม
นะครับในสิ่งที่เมื่อวันหนึ่งเราจะไม่อยู่
อือฮึ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่สโมสรเองเนี่ยตั้งใจจะฝากเอาไว้
คิดเป็นการบ้านไว้หรือว่าทำแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยเราเดินงานไปเนี่ยหลายเฟสแล้วครับพี่
อืมอืม
นะครับในเรื่องของตัวระบบ One System เองเนี่ยปัจจุบันก็เป็นเวอร์ชันที่สองแล้ว
อ๋อวันที่เต็มอือฮึ
นะครับเราก็เรียกว่า iOS นะฮะปัจจุบันเป็นเวอร์ชันที่สอง
อ๋อมี มีเป็นเวอร์ชั่นที่หนึ่งสองสามก็คือเหมือนกับว่าพัฒนาไปตลอด
ใช่ครับเหมือนซอฟต์แวร์ เหมือนซอฟต์แวร์ที่อยู่ในมือถือเอ่ยในโน้ตบุ๊กเอ่ยซึ่งก็ต้องมีระบบปฏิบัติการ
อืม
นักธุรกิจจะเข้ามาคนหนึ่งเนี่ยนะครับไม่รู้อะไรเลยนะนับหนึ่งเขาทำไงสองยังไงสามไงสี่ไงห้าไง
อืม อืม อ๋อ เป็นระบบการเรียนรู้ที่เป็นมาตรฐานของไอยรา
ใช่ครับแล้วก็ แล้วก็ไม่ใช่เป็นแนว concept ด้วยต้องเป็นแนวปฏิบัติ
อืม
หมายความว่าคือบางทีแนว concept เนี่ยเราเรานำไปสู่ภาคการปฏิบัติภาคการปฏิบัติไม่ได้
อืม
นั้นเราก็เองก็ต้องทำในส่วนของตัวระบบการทำงานที่เป็นงานพื้นฐานขึ้นมา
ทฤษฎีก่อน
ทฤษฎีเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องลงภาคปฏิบัติให้ได้ นะครับและที่ไอยราเนี่ยเราใช้ประสบการณ์ของมนุษย์เงินล้านที่ประสบความสำเร็จแล้ว
อืมค่ะ อืม
นะครับแล้วก็กรองออกมาจนกระทั่งเป็น ส่วนงานที่เป็นงานภาคสนาม
อืม คนใหม่กับคน
ซึ่งทำได้จริงแน่นอนพี่เจนนะ
อ่าคนใหม่กับคนเก่าในส่วนของมนุษย์เงินล้านเนี่ย มันบริหารแมทไปด้วยกันได้ไหมหรือว่ายังไง
ได้ครับได้ครับเพราะว่าคือโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยก็ด้วยงานภาคสนามหมดเลยแต่จะบางคนอาจจะเก่งขายหน่อยบางคนจะเก่งขยาย
อืม อืม อ
ใช่ไหมฮะบางคนืเก่งบริหารแต่ก็ทุกอย่างจะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน
ม ไปด้วยกันไม่ไม่ได้หมายความว่าเราเราทำเองแล้วเก่งอยู่คนเดียวทั้งหมดนะต้องแบ่งแชร์กัน
ใช่ครับ ไม่ใช่ ถ้าแบบนั้นแสดงว่าไม่ใช่เครือข่ายแล้วครับ พี่
one man show ไม่ได้
ถูกต้องไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่าระบบขึ้นได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนคนเดียว
อืมมันต้องไปด้วยกัน ค่ะ
อันนี้เดินยาวไม่ได้พี่
อืม
นะถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จหมายความว่าระบบเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีเราทุกอย่างต้องเดินต่อได้
ค่ะ
นะครับ
เพราะงั้นปีหน้าฟ้าใหม่ระบบของเราน่าจะน่าจะรันไปเฟสอื่นแล้ว ถูกต้องไหม
เอ่อเอ่อปัจจุบันเนี่ยเรารันเฟสที่สอง
อืม
นะเฟสที่สามเนี่ยเวอร์ชันที่สามเนี่ยปีหน้าเนี่ยนะครับมันก็ต้องเกิดขึ้นนะฉะนั้นเราเองเราก็ไม่หยุดในการพัฒนาแน่นอน
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็ยิ่งไอยรา แพลนเน็ตเองเนี่ยต้องการที่จะบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่
อืม
เราเองเราประกาศความเป็นธุรกิจเครือข่ายสีขาวขึ้นมาเพราะไม่ได้หมายความว่าเราต้องดีอย่างเดียวเพราะเราต้องเก่งด้วย
อือฮึ อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อือฮึ
หลายครั้งเราเห็นคนดีไม่ประสบความสำเร็จหลายครั้งเราเห็นคนประสบความสำเร็จไม่ใช่คนดี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นที่ไอยราเองเนี่ยเราต้องการให้คนดีประสบความสำเร็จได้แล้ว
อืม มันก็หลายอย่างเหมือนกันนะ
ถูกต้องฮะ
สิ่งที่ที่เราพูดขึ้นมาเนี่ย
เพราะถ้าเราทำระยะยาวเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องคุย
ค่ะ นี่คือในส่วนของบริษัทที่เราบริหารภาพรวมในฐานะประธานสโมสรส่วนตัวล่ะ มีเป้าหมายอีกไหมหรือว่า
ครับ
เราก็ทำทุกวันนี้ก็โอเคอยู่ละ
คือเมื่อก่อนผมเคยคิดว่ามันน่าจะพอแล้ว
อืม
เพราะว่าผมมาไกลมากแล้วพี่เจน
ใช่ยี่สิบล้านเยอะนะ
นะฮะคือ โอ้เดือนนึงสมมติว่าเดือนนึงห้าแสนบาทสามแสนบาทผมว่าผมโอ้จะใช้อะไรขนาดนั้นมันก็พออยู่แล้ว
อืม จ่ายไม่ทันแล้วนะ แต่เมื่อก่อนน่ะจ่ายไม่พอไง <laughs> ตอนนี้จ่ายไม่ทัน
พออยู่แล้ว ใช่ นะฮะ นี่ถามว่าแต่เฟสถัดไปมันคืออะไรนะครับผมเคยถามบอสเหมือนกันบอกบอกพี่โก้ครับแล้วผมผมนี่ยังไงยังไงต่อแกบอกเอ่อถ้าถ้าคนทำเป็นหยุดเนี่ยหยินคิดว่าเป็นยังไง
เออ เออ อืม ก็ไม่ได้มันก็ต้องพัฒนาต่อ
เออทุกอย่างก็หยุดถูกไหมฮะเพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นคนทำเป็นยังต้องทำก่อน
อืม อืม
เพื่อที่จะสร้างทุกอย่างเอาไว้ให้คนที่เขาทำไม่เป็น
อืม
แล้วก็เดินตามเข้ามา
เราก็ต้องคิดเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมเองเนี่ยยังตั้งเป้าเล็กนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรขนาดใหญ่ได้
อ่า อืมอืม
ผมเองก็ต้องตั้งเป้าใหญ่ด้วย
อื
นะ
มค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราตั้งเป้าใหญ่ทีมงานข้างล่างก็มีอานิสงส์ด้วย
อืม อืม
ใช่ไหมงั้นคือถ้าสมมติว่าใครเองเนี่ยต้องการเป็นมนุษย์เงินล้านนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคือเราเองเรายังหาทางไม่เจอลองมาคุยกันนะฮะ
อืม อืม
นะครับเพราะตรงนี้เราอาจจะมีแนวทางที่ดีให้ก็ได้
อืมนะคะนี่คือคำตอบของไอยรานะคะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครดูตั้งแต่ต้นก็จะทราบว่าเส้นทางการรวยหรือว่าเส้นทางสู่มนุษย์เงินล้านของไอยราไม่ใช่เรื่องยาก
นะครับ ครับ
ทุกคนสามารถเข้ามาสัมผัสได้ค่ะสำหรับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณสำราญศรีวรภัทรนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะพบกับรายการตลาดวิเคราะห์ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ